สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพฤหัสที่ 14 ธันวาคมค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้า แต่ก่อนที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมอุตุนิยมวิทยา แล้วก็ขอขอบคุณทุกคนมากค่ะ ที่ติดตามและเป็นกำลังใจให้นุ้ยมาตลอด ฝากแชร์ให้นุ้ยด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศในเช้าวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะ ลมหนาวกำลังปานกลาง ปกคลุมภาคอีสานค่ะ ประกอบกับมีคลื่นกระแสลมตะวันตก ผ่านภาคเหนือทำให้อุณหภูมิลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ส่วนภาคใต้นะคะ วันนี้ค่ะ มีฝนประมาณ 40% เน้นตั้งแต่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงไปนะคะ อันหนึ่งลมหนาวกำลังแรง ระลอกใหม่ก็จะลงมาในช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 24 ธันวาคม ทำให้อุณหภูมิจะลดลงอย่างฮวบฮาบเลยนะคะ ประมาณ 6-8 องศาค่ะ รอตั้งรับกับอากาศหนาวที่จะมาเยือนอีกครั้งค่ะ และตอนนี้นะคะเรามาฟังพยากรณ์อากาศประจำวันนี้กันค่ะ มวลอากาศเย็นปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประกอบกับมีลมตะวันออกพัดเข้ามาปกคลุมภาคตะวันออก และภาคกลางตอนล่าง ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะทำให้ประเทศไทยตอนบนมีหมอกในตอนเช้า ส่วนภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนบางแห่งค่ะ โดยบริเวณภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า และมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ ขณะที่มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือตอนบนทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ และอุณหภูมิจะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส ทางตอนบนของภาค ส่วนภาคใต้ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดปกคลุมทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ ตอนนี้เรามาเช็ครายภาคกันนะคะ ทางภาคเหนือค่ะ มีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า ทางตอนบนของภาคอุณหภูมิก็จะลดลง 1-2 องศาเซลเซียส แต่ก็ยังคงมีอากาศร้อนในตอนกลางวันนะคะ และวันนี้ค่ะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ และเชียงรายค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีหมอกในตอนเช้า แล้วก็อากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ และมีฝนเล็กน้อยบางแห่ง ภาคตะวันออกวันนี้ค่ะมีฝน10%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดฉะเชิงเทรา ชลบุรี และระยองค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกฝั่งอ่าวไทย มีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่ มีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดพัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส และที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก มีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูลค่ะ ขอให้ผู้ที่อยู่บริเวณประเทศไทยตอนบน ดูแลรักษาสุขภาพค่ะ เนื่องจากสภาพอากาศที่เปลี่ยนแปลง เดี๋ยวร้อน เดี๋ยวหนาวนะคะ และขอให้ทุกคนสวมหน้ากากอนามัยเวลาที่จะออกจากบ้านค่ะ เพราะว่าช่วงนี้ฝุ่น PM 2.5 ค่อนข้างเยอะนะคะ และตอนนี้เรามาฟังพยากรณ์อากาศล่วงหน้ากันค่ะ ตั้งแต่วันที่ 15 ถึงวันที่ 16 ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังอ่อน แผ่ลงมาปกคลุมภาคเหนือ และภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ขณะที่มีคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตก เคลื่อนผ่านภาคเหนือตอนบน ซึ่งลักษณะเช่นนี้ทำให้บริเวณดังกล่าว ยังคงมีอากาศเย็นในตอนเช้า และก็มีฝนฟ้าคะนองบางแห่งในภาคเหนือ ส่วนภาคใต้ค่ะ มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดปกคลุมภาคใต้ มีกำลังปานกลางทำให้ภาคใต้ตอนล่างมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะ และในช่วงวันที่ 17 ถึงวันที่ 24 ธันวาคม มวลอากาศเย็นกำลังปานกลางถึงค่อนข้างแรงอีกระลอกหนึ่ง จะแผ่ลงมาปกคลุมบริเวณประเทศไทยตอนบนค่ะ ทำให้อุณหภูมิจะลดลง 2-4 องศาเซลเซียส กับมีลมแรง บริเวณพื้นราบอากาศจะเย็นถึงหนาว บริเวณยอดดอย ยอดภู และเทือกเขาสูงอากาศหนาวถึงหนาวจัดค่ะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย